ลง ขึ้น เก้า
มิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา มิ่งบุญญาพระพันปีศรีสยาม มิ่งมหากรุณาธิคุณวิบูลย์งาม มิ่งพระนามเรืองรุจีทจักรีวงศ์ ขออำนาจพระไตรรัตน์จรัสเลิศ พระประเสริฐศักดิ์สิทธิ์สัมฤทธิ์ประสงค์ น้อมจงรักภักดีมั่นนิรันดร์ดำรง ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพเจ้านายอัดฮาสุมาลี รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและข้าราชการครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี